And how could you lie there, watching me die here, watching me give up on everything we were?
โอเคป่ะ เดี๋ยว จะทำคลิป แก้แค้น 200 โลนะครับผม ก็เนื่องจากผม deadlift 200 โลแล้ว lockout ไม่ได้นะครับผม นี่ดู โอเค แล้วถามว่าสิ่งที่ทำได้คืออะไร การ ใช้ท่าเสริมครับ เพราะว่าดูจาก การ deadlift เมื่อกี้แล้วคือ ติดช่วง lockout นะครับ ช่วง lockout ก็ต้องไปใช้ block pull เสริมเอา ถูกไหมครับผม ใช่ครับ ใช้ block pull เสริม แล้วก็โหลด CNS เพิ่มนะครับ CNS คือระบบประสาท นะครับผม เพิ่มโหลดให้ระบบประสาทให้มันเยอะขึ้นนะครับผม อาจจะมากกว่า 200 กิโลหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าถ้า block pull มัน range of motion มันเหลือ น้อยลง นะครับผม ก็หลักๆก็คือใช้ block pull ช่วยนั่นแหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปกิน pre workout แล้วเดี๋ยวไปยิมกัน เพราะว่าวันนี้ผมต้อง PR squat กับ bench press ด้วยครับผม ไป X push แกะไปละ ลืมว่าจะถ่าย โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเท ลองชิมดูเป็นไงนะครับ โอเคป่ะเสร็จละ นี่ อร่อย อร่อยสัตว์ โอเค โคตรอร่อย So fucking delicious bro หมดละสัตว์ โอเคนะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องไป PR squat กับ bench press ด้วยนะครับวันนี้ อาจจะโหลด CNS กับท่า block pull ได้ไม่เยอะนะครับผมไปดู ไปเดี๋ยวไป PR squat เฮีย pre-workout แม่งคันสัตว์เลยวะ <laughs> เฮียโอเค เนื่องจากตอนนี้แม่งมีคนใช้ squat rack อยู่นะครับเดี๋ยวไป PR bench press กันก่อนโอเคไปโอเคไอ้เหี้ยเค้กเบาๆดิไอ้สัตว์โอเคมาวันนี้เดี๋ยวพาไอโต้มาพากด้วยเพราะว่าวันนี้ผมเล่นกับไอโต้แต่ว่าก็ถ่ายกับมันไม่เท่าไหร่อ่ะส่วนใหญ่ก็ให้มันถ่ายผมให้นั่นแหละนี่คนถ่ายตั้งเหี้ยนี่เลยนะไอโต้ถูกไหม
ใช่แล้วครับ
เออมึงถ่ายกูตลอด
โคตรเก่งคนเนี้ย
อันนี้ก็ไต่เก่งเหี้ย <laughs> ไต่น้ำหนักขึ้นไปอยู่นะครับอันนี้80นะครับผมรู้สึกว่าไอโต้จะ 1RM อยู่ที่80ถูกไหม bench press
ใช่ครับ
เออ80โล
4 เดือนนะ
อันนี้4 เดือนนะจากตอนแรกเท่าไหร่นะ
จาก 45
เออ45 กิโลเป็นไงล่ะ Bulgarian method นะไปดูกันนะทำคลิปไว้แล้วนะเออถ้าอยากรู้เป็นไงก็ลองไปดูเอานะทำคลิปไว้แล้ว Bulgarian method
แล้วโต้เป่ามือทำไม
เฮ้ยเนี่ย นั่นน่ะสิไอ้เหี้ยนี่โตดมแอมโมเนียปุ๊บโตดีดเลย
ชีอูดชีอูดชีอูด
<laughs> แบบนี้มานี่มานี่มานั่งมานั่งมานั่งนี่แหลกปุ๊บตัวกูบังหมดเลยนี่ผมก็ถอยให้นี่
ไม่ไหวเหมือนจะไม่ไหวแต่ก็ไหว
เหมือนจะไม่ไหวแต่ได้นะครับถือว่าได้ถือว่าได้เพราะว่าไม่ได้ช่วยนะครับแค่แหลกให้เฉยโอเคอันนี้100 โลผมก็เริ่มเข้าสู่โหมดแอมโมเนีย power เหมือนในโตแล้ว <laughs> เหี้ยเออนี่100 โลโอเคแต่ความรู้สึกของ100 โลมันยังชิลอยู่นะแต่เดี๋ยวดูคือแม่งแบบแม่งก็ดูหนืดแล้วนะแต่ความรู้สึกแบบ mental ระบบประสาทมันยังรู้สึกโอเคอยู่เนี่ยเหี้ยแขนสั่นดิกๆเลย
แต่พอเพิ่มไป2.5ก็ไม่ไหวแล้ว
นี่แล้วผมก็มา110ข้ามเลยกูไม่ warm เหี้ยอะไรทั้งนั้นกลัวแรงหมดนี่ดู110 110ครั้งแรกเป็นไง bench press เป็นท่าที่ไต่ขึ้นยากมากนะฮะ110ครั้งแรกไม่ไหว110ครั้งแรกไม่ไหวก็เลย
ค้างนานไปหน่อย
เออครั้งหน้าไม่หน่อยนี่อันนี้100เท่าไหร่วะ105นี่ขึ้นได้ปกตินี่ดีใจด้วยเฮีย
โคตรเท่
<laughs> นี่110ครั้งที่2นะ110ครั้งที่2ครั้งนี้รู้สึกว่าจะได้แล้วอันนี้คือ 1RM แล้วนะ
คนยกถอยเร็วไปเอ้ยถอยเร็ว
เออนี่ปึ๊บน่าเป็นไงโอเคเจ๋งสัตว์เก๊กเลย <laughs> นี่กูเก๊กเลยนี่110แล้ว อันนี้โต้ 1RM 1RM โต้เป็นไงความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นไง160โล4เดือน
โคตรดี
ไหวปะ
ต้องตอน3 เดือน
ต้องลองนะ
ใช่
Bulgarian method
ต้องลองตอน3 เดือนเพิ่มมา20โลอะ
นี่อันนี้ squat ไอ้เหี้ยสรุป อาการบาดเจ็บยังไม่หายไอ้สัส อันนี้คือ 1RM แล้วนะ 1RM คือ170เท่าเดิมเลยเท่าเดือนที่แล้วเลย คือนี่อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้แค่175เองคือ ตัวกูสั่นหมดแล้ว เนี่ยปุ๊บจะขึ้นไม่ได้
ไม่ ได้
ก็เลยตก ไป
เจ็บตูดเจ็บตูดเหมือนเดิมเลย
เจ็บตัวเหมือนเดิมเลยอันนี้ block pull นะ ก็ตามชื่อคือก็ กูจะทำเป็น episode แบบ แก้แค้น200 กิโล deadlift เนี่ย นะ แล้วก็เจ็บตูดนะเจ็บตูดเหมือนเดิมอะแต่กูยังยกอยู่เพราะ deadlift มันยังยกได้อยู่ นะ นี่200 กิโลนะ2เซต นี่โต้ไม่อยู่แล้วหนีขึ้นไปเล่นข้างบน มันก็คงขี้เกียจถ่ายแหละ
มีคนเม้น
โอเคส่วน squat นะครับ squat ยังไม่หายเจ็บดีนะครับก็เลยได้ PR เท่าเดิมนะครับก็ไม่เรียกว่า PR หรอกเพราะมันได้เท่าเดิมนะครับ ก็ ส่วน deadlift นะครับพรุ่งนี้จะซ้อมอะไรก็ไปดูกันนะครับแต่ว่า วันนี้เป็น ก็เป็นมันก็สูงอยู่นะ ที่ บล็อกขึ้นมามันก็สูงอยู่นะครับก็เพจ22เพจ นะครับ2แผ่น ก็ ยากนะครับยากมากหนืด หนืดมากๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่ซ้อมมันนั้นเสร็จนะครับก็หลังจากที่ซ้อม strength phase เสร็จนะครับก็เป็น military press 10x10 superset กับ bent over row 10x10 นะครับผมหลังจากนั้นก็มีเล่นแขนนิดหน่อยนะครับตกแต่ง นะครับแขนใหญ่ เท่ดีนะครับ ก็ เดี๋ยวดูนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะ ซ้อมอะไรบ้าง ครับ โอเคนะครับแต่ plan พรุ่งนี้ก็จะประมาณว่า บล็อกให้สูงกว่าเดิมแล้วก็ โหลดให้เยอะกว่าเดิมสัก 2.5 หรือว่าอาจจะเป็น5กิโลนะครับเพื่อที่จะได้โหลด CNS เพิ่มนะครับโหลด ให้ระบบประสาทมันคุ้นชินกับไอ้200กิโลเนี่ย มากขึ้น นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ รอ episode ต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ